ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ เรื่อง จำนอง จำนำ ชื่อมาตรา เฉพาะมาตราที่สำคัญ เรื่อง จำนอง มาตรา เจ็ดศูนย์สอง ลักษณะของสัญญาจำนอง มาตรา เจ็ดศูนย์ห้า ผู้จำนองต้องเป็นเจ้าของทรัพย์สิน มาตรา เจ็ดศูนย์เจ็ด นำมาตรา หกแปดหนึ่ง มาใช้กับการจำนอง มาตรา เจ็ดศูนย์แปด ต้องระบุจำนวนเงินจำนอง มาตรา เจ็ดศูนย์เก้า จำนองประกันหนี้บุคคลอื่น มาตรา เจ็ดหนึ่งหนึ่ง ตกลงให้ผู้รับจำนองเข้าเป็นเจ้าของทรัพย์สินซึ่งจำนอง มาตรา เจ็ดหนึ่งสอง จำนองซ้ำ มาตรา เจ็ดหนึ่งสี่ แบบของสัญญาจำนอง มาตรา เจ็ดหนึ่งสี่ทับหนึ่ง ข้อตกลงที่เป็นโมฆะ มาตรา เจ็ดหนึ่งหก จำนองครอบทรัพย์สินซึ่งจำนองทุกสิ่ง มาตรา เจ็ดหนึ่งเจ็ด จำนองครอบทรัพย์สินซึ่งจำนองทุกส่วน มาตรา เจ็ดหนึ่งแปด จำนองครอบไปถึงทรัพย์อันติดพันกับทรัพย์สินซึ่งจำนอง มาตรา เจ็ดหนึ่งเก้า จำนองที่ดินไม่ครอบถึงเรือนโรงที่สร้างภายหลังวันจำนอง มาตรา เจ็ดสองศูนย์ จำนองโรงเรือนที่ปลูกในที่ดินของผู้อื่น ไม่ครอบถึงที่ดิน มาตรา เจ็ดสองหนึ่ง จำนองไม่ครอบถึงดอกผลของสินทรัพย์ซึ่งจำนอง มาตรา เจ็ดสองสอง สิทธิจำนองเป็นใหญ่กว่าทรัพยสิทธิ์อย่างอื่น มาตรา เจ็ดสองสี่ สิทธิของผู้จำนองที่ชำระหนี้แทนลูกหนี้เพื่อมิให้ถูกบังคับจำนอง มาตรา เจ็ดสองหก กรณีระบุลำดับการบังคับจำนอง มาตรา เจ็ดสองเจ็ด ผู้จำนองหลุดพ้นความรับผิด มาตรา เจ็ดสองเจ็ดทับหนึ่ง ความรับผิดของผู้จำนองที่เป็นบุคคลที่สาม มาตรา เจ็ดสองแปด การบังคับการฟ้องบังคับจำนองแก่ผู้จำนอง มาตรา เจ็ดสองเก้า บังคับจำนองโดยฟ้องเอาทรัพย์สินซึ่งจำนองหลุดเป็นสิทธิ์ มาตรา เจ็ดสองเก้าทับหนึ่ง การบังคับจำนองโดยผู้รับจำนองขายทอดตลาดทรัพย์สินที่จำนอง มาตรา เจ็ดสามศูนย์ ผู้รับจำนองคนก่อนมีสิทธิ์ได้รับชำระหนี้ก่อนผู้รับจำนองคนหลัง มาตรา เจ็ดสามสาม ลูกหนี้ไม่ต้องรับผิดเกินกว่าทรัพย์ที่จำนอง มาตรา เจ็ด สามห้า ฟ้องบังคับจำนองแก่ผู้รับโอนทรัพย์สินที่จำนอง มาตรา เจ็ดสามหก ผู้รับโอนมีสิทธิไถ่ถอนจำนอง มาตรา เจ็ดสามเจ็ด กำหนดเวลาไถ่ถอนจำนอง มาตรา เจ็ดสี่สี่ ความระงับสิ้นแห่งสัญญาจำนอง มาตรา เจ็ดสี่ห้า บังคับจำนองเมื่อหนี้ที่ประกันขาดอายุความ มาตรา เจ็ดสี่หก การเปลี่ยนแปลงหรือระงับจำนองต้องจดทะเบียน เรื่องจำนำ มาตรา เจ็ดสี่เจ็ด ลักษณะของสัญญาจำนำ มาตรา เจ็ดห้าหก ข้อตกลงที่ไม่สมบูรณ์ในสัญญาจำนำ มาตรา เจ็ดหกศูนย์ หน้าที่ของผู้รับจำนำ มาตรา เจ็ดหกสี่ การบังคับจำนำทรัพย์สินทั่วไป มาตรา เจ็ดหกเจ็ด ผลภายหลังการบังคับจำนำ มาตรา เจ็ดหกเก้า ความระงับสิ้นไปแห่งการจำนำ